Don't you know เธอคงไม่รู้ว่าฉันก็คนมีหัวใจ
สวัสดีค่ะ ชื่อ PUN-PUN นะคะ จาก nowbkk ค่ะ
เลยทั้งหัวใจ ถ้าเธอไม่รู้ก็คงไม่อยากบอกเท่าไหร่
ถ้าถามว่าเติบโตขึ้นขนาดไหนคิดว่าแบบถ้าในแง่การเติบโตของแบบภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปมาก เพราะว่าก็อยากให้มันแบบเป็นคอนเซ็ปต์ของแต่ละเพลงไป แต่ว่าที่คิดว่าตัวเองเติบโตขึ้นน่าจะเป็นเรื่องของการร้องค่ะ ที่แบบว่าชัดๆเลย เพราะว่าตอนช่วงเดบิวต์ตอนแรกอะค่ะ รู้สึกว่าเสียงตัวเองยังไม่เข้าที่ขนาดนั้น แต่ว่าพอมาซิงเกิลที่3ก็รู้สึกว่าเราแบบมีพัฒนาการที่แบบว่าดีขึ้น คือไม่ใช่แค่เราคิดเอง แต่ว่าแบบว่าโปรดิวเซอร์หรือว่าคนอื่นเขาก็แบบบอก ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นการเติบโตที่แบบว่าเห็นได้ชัดของเราค่ะ
เพียงแค่ได้สบตาลึกลงไป เพียงเธอมองที่ตาฉันคงจะ
ต่างเยอะอยู่นะคะ เพราะว่า2เพลงแรกของเราเนี่ยมันเป็นแนวแบบเร็วแบบจังหวะมันจะเบาๆนิดนึง แต่ว่าซิงเกิลที่3ใจฉันนะเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็น easy listening มากกว่า แบบว่าคนน่าจะเข้าถึงได้แบบลึกซึ้งกว่า2เพลงแรกค่ะ
กลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม
ชอบอะไรมากที่สุดจริงๆชอบทุกอย่าง <laughs> ไม่รู้จะตอบอะไรเลยแต่จริงๆคือชอบทุกอย่างจริงๆไม่ว่าจะแบบเนื้อเพลงทำนองภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบหมดเลยแต่ว่าถ้าให้เลือกอย่างหนึ่งก็คงจะเป็น เออเลือกอย่างหนึ่งเหรอยากอ่ะเลือกอย่างหนึ่งคงเป็นทำนองถ้าชอบสุดคงเป็นทำนองเพลงเพราะว่าติดหูดีรู้สึกติดหูมาก
เคียงข้างเธอไกลๆเพียงแค่ได้สบตาลึกลงไปเพียงเธอมองที่ตาฉันคงจะ
มีค่ะมี
Don't you know เธอคงไม่รู้ว่าฉันก็คนมีหัวใจ
คือถ้าถามว่าเคยมีที่แบบแอบชอบแล้วเราไม่ได้บอกไหมคือมีแต่ว่าช่วงที่ทำเพลงคือตอนนั้นแบบไม่ได้มีใครอยู่ในแบบ in my mind เลยเออ
กลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม I wish you know that I love
No Guts to Say ของปันก็คือ <laughs> เวลาทำงานส่งจานก็ ชอบใช้ ChatGPT ค่ะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ No Guts to Say เนาะจริงๆก็มีหลายเรื่องแหละ แต่ก็เลือกเป็นเรื่องที่บอกได้ละกัน ก็คือเรื่องเมื่อกี้ <laughs> อืม นี่รู้สึกว่าแล้วแต่คน แล้วแต่คนที่เราไปชอบว่าเขามีไลฟ์สไตล์ยังไงหรือว่าเขาดูเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าส่วนใหญ่ถ้าถามปันในแบบในชีวิตปันนะคือปัน ไม่บอก ปันเลือกที่จะแบบไม่บอกแต่ว่าทำให้เขารู้ ใช่เป็นแนวแบบไม่บอกแต่ว่าทำให้เขารู้แล้วเขาจะ แบบว่า take action ยังไงก็ให้เป็นเรื่องของเขาอืม
เพราะกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม
ไม่มีเลย <laughs> อ๋อไม่มีเลยเพราะว่าตอนนี้ยังแบบไม่ได้โฟกัสเรื่องแบบอะไรอย่างนี้มากมายอืม
ข้าวด้วยกัน ที่ฉันได้นั่งข้างเธอ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะฉันตั้งใจ เปิดดูตรงรูปถ่าย
ก็จริงๆการแอบชอบคนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ แบบสวยงามมากทุกคนคือมันเป็นเรื่องที่แบบ ตอนช่วงที่เราแอบรักใครสักคนนะคือโลกเรามันจะแบบเป็นสีชมพูมันจะมีความตื่นเต้นมันจะเป็นช่วงเวลาที่เราแบบ happy กับการที่ได้ชอบใครสักคนคือ ไม่เรียกว่าให้กำลังใจแล้วกันเรียกว่าแบบว่าเหมือนบอกว่า แอบชอบใครแอบชอบได้แต่ว่าอย่าให้มันทำให้เราแบบว่า ต้องมา hurt เองต้องมาเศร้าเองหรือว่ารู้สึกว่ารักตัวเองน้อยลงคืออยากให้แบบทุกคน แอบชอบด้วยความแบบ happy ดีกว่า ให้แบบตัวเองรู้สึกว่าเอ้ยการได้แอบชอบเนี่ยมันแบบมันคุ้มค่ากับชีวิตเรากับแบบความรู้สึกเราอะไรเงี้ยไม่อยากให้แบบแอบชอบแล้วก็แบบไป hurt หรืออะไรอย่างงี้ทีหลัง ฟังได้ทุกแอปสตรีมมิ่งเพลงนะคะแบบอย่างเช่น Spotify Apple Music YouTube Music นะคะหรือว่าจะเป็นใน YouTube nowbkk นะคะทุกคนก็ไปตามได้กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้เลยแล้วก็ TikTok นะคะ Facebook IG nowbkk ค่ะก็ไปตามได้
ที่เป็นไปก็เพราะเธอ เพียงแค่ได้
Don't you know เธอคงไม่รู้ว่าฉันก็คนมีหัวใจ เออเมื่อให้ใครไปหมดเลยทั้งหัวใจ เออถ้าเธอไม่รู้ก็คงไม่อยากบอกเท่าไหร่ เออเพราะกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเออ
Don't you know เธอคงไม่รู้ว่าฉันก็คนมีหัวใจ เมื่อให้ใครไปหมดเลยทั้งหัวใจ ถ้าเธอไม่รู้ก็คงไม่อยากบอกเท่าไหร่ เพราะกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม I wish you know that I love you so but I ain't have no guts to say.